สถิติโลกถูกทำลายอีกแล้วเพื่อนๆ แฮตทริกฮีโร่กับคริสเตียโนโรนัลโด เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆกับสกอร์ ผมต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนผมดูจนจบ ดูทุกวินาที แฟนบอลแทบจะบ้าคลั่งอะไรมันจะมีความสุขขนาดนั้นเพื่อนๆ คริสเตียโนของเรายิงไป 3 การให้เกียรติที่ดีที่สุดของสโมสรอัลนาเซอร์ต่อโรนัลโดนั้นเพื่อน โอตาวิโอยิงกาลิฟยิงและอีก 3 ลูกคือ The GOAT The Greatest of all time ถามว่ามีจังหวะพลาดไหม เมื่อวานมีเยอะครับ แต่แล้วยังไงอ่ะ เสือก็คือเสือถึงจะแก่แต่ก็กินเนื้อเว้ย ความคมของพี่โดมันยังไม่หายไปไหนหรอกเพื่อนๆ นี่ 2 นาทีไม่ถึง 2 นาทีเพื่อนๆ ประมาณ 1 นาทีกว่าแล้วยิงได้ 2 ลูก นี่คือความคม ถ้าให้มีโอกาสมีจังหวะนิดเดียวนี่คือจบได้หมดเพื่อนๆ การลากเลื้อยลดลงแต่ความคมเพิ่มมากขึ้นเพื่อนๆ ดูเวลา ผ่านไปแค่ 1 นาทีกว่าๆ อย่าให้เจอช่องซัดเข้าไปอีก โอ้โหอะไรมันจะคมขนาดนั้นสู้ ที่สำคัญที่สุดคือสถิติโลกเพิ่มมาเพื่อนๆ อีก 3 ประตูคือ 882 พระเจ้าตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เห็นมนุษย์หน้าไหนยิงได้มากกว่าคริสเตียโนโรนัลโดเลยเพื่อนๆ แม้แต่จูเนียร์ยังต้องออกมาเซิร์งให้พ่อกับเขาอ่ะเพื่อนๆ นี่คือ passion ความกระหายตัวเลขชัยชนะที่ผมอยากจะสื่อ